สวัสดีครับ วันนี้เราพามาพบกับ Innovazenix Hybrid 2025 มาใหม่ จากที่เปิดตัวไปแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 4 กันยาที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ Innovazenix ครับ คันนี้เป็นพรีเมียมนะครับ มีเพิ่มสเกิร์ตหน้า แล้วก็มีเพิ่มสเกิร์ตด้านข้าง ซ้ายขวา มีเพิ่มชุดสเกิร์ตใต้กันชนด้านหลังพร้อมปลายท่อสแตนเลส เปิดมาแอนแอนคันนี้เป็นรุ่นพรีเมียม เปลี่ยนจากสี two-tone มาเป็นดำล้วน สุขุมนุ่มลึกไฮโซกว่า นี่มี Wireless Charger มาให้ด้วยตรงเก๊ะเก็บของระหว่างเบาะคู่หน้า กล้องบันทึกด้านหน้าเป็นแบบ gen ใหม่ล่าสุด มีกล้องบันทึกด้านหลังมาให้ด้วย สัญลักษณ์ Emblem HEV Generation รุ่นใหม่ของ Hybrid ขุมพลังเครื่องยนต์ไฮบริดปรับปรุงใหม่ ผ่านมาตรฐานยูโร 6 เป็นเครื่องยนต์ 2 ลิตรไฮบริด 186 แรงม้า ประหยัดน้ำมันสูงสุด 20.8 กิโลเมตรต่อลิตร สูงสุดนะ คันนี้รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงได้ถึง 91 แก๊สโซฮอล์ 95 E10 พรีเมียมเบนซินล้วนเติมได้หมดยกเว้น E20 กับ E85 คันนี้มีออปชั่นเบาะเด็ก Accessory Toyota เป็นอุปกรณ์เสริม สนใจจับจองกันได้แล้ววันนี้